มื้อนี้บ่าวน้อยก็พาพี่น้องมาหาเบิ่งหน่อไม้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลหน่อไม้นะครับ หนีบ่หวิดกอหน่อไม้จักเทื่อดอกครับช่วงนี้ โอ้ พุ่นน่ะ ออกหลายคัก พุ่นนะครับ คนเอาหน่อไม้ก็ได้ บ่าวน้อยบ่ได้มาเอาดอกครับ บ่าวน้อยมาเบิ่งซื่อ มาให้กำลังใจ พุ่นคนเอา <laughs> มาเป็นกำลังใจให้ซื่อ ออกหลายแฮง
โอ้ย
น่าจะซื้อเลื่อยมาไว้เนาะ เลื่อยมาปาดปาดเอา โอ้ เป็นตาข่ายแท้ โอ้ หน่อไม้ ตาอ่อนซ้อน ตาอ่อนซ้อน
หน่อใหญ่ๆ เอามาข้างใน
คันเอาได้ก็เอาแม่
มันสูง
เออ เออ เอาแม่ เอาไว้มันก็ใช้งานบ่ได้ดอก มันอยู่ใน โอ้ หักเอาเลยติ โอ้ ได้แต่ปลายเนาะ ได้แต่ปลาย เพราะว่าขึ้นสูงแล้ว เอาแต่หน่อยาวแม่นบ่มื้อนี้
ปาดโธ่ อันแมงแคงพุ่น
ใส่ละ
หลายคัก
หลายคัก
ตัวน้อยๆ มันก็คือ
โอ้ เก็บเอามาใส่คุนี่ติ
สิก็เอาเลยบ่
เอาโลดแล้ว เพราะว่าเอาหน่อยาวเนาะ เอาแต่หน่อยาวเนาะ มื้อนี้เอาไปเฮ็ดอิหยังเกาะ เฮ็ดหน่อไม้ถุง หน่อไม้ถุงนี่เอาอันสั้นบ่ได้เนาะ
มันอ่อนก็สิเน่า
เพราะว่ามันอ่อนมันสิเน่าว่าติ จั่งซี้ก็ยังบ่เอาว่าซั่น มันสั้นว่าซั่น เอาอันยาวๆ ว่าซั่น นี่หน่อหนึ่งเอาบ่นี่
บ่ อยู่นอกอยู่ เอาไว้ให้มัน
ตอนนี้ได้หลายหน่ออยู่
เออ ว่าเมื่อยก็คุ้มใจอยู่
เอาถ่ายเนาะ คนถ่ายอย่างเดียวเนาะ แท่งอันเขาหมองมันแก่เลยติล่ะ <laughs> วันนี้บ่เป็นคนเอาหยังว่า เหมือนเป็นคนถ่ายอย่างเดียวหยังว่า เออ โอ้ มันแก่ ต้องสับหม่องมันอ่อนเนี่ยเนาะ สับหม่องมันแก่ไว้เนาะ มันต้องเอาทางในเนาะ ทางนอกนี่จ่งไว้ ให้มันห่างๆ เวลาเอามันสิเอาง่าย แล้วแต่ อยากเอาก็เอา บ่อยากเอาก็เอาไว้ โอ้ อยู่ในในมันก็มีเนาะ มันขึ้นโคนแล้วตัวหั่นน่ะ ออกหน่ออยู่กลาง
หาเครื่อง
โอ้ หน่อนี่เป็นตาแกงแซ่บแท้ นี่ แกงบ่มื้อนี้ เออ
แต่เฮาขี้คร้านย่องอยู่นะ
เออ สิย่องให้ดอก ยานางอะ มันหน่อเป็นตาแซ่บเด้ โอ้ บ่ตาแซ่บหม่องนี่ล่ะ หม่องยานเอานี่ล่ะ
ยันไปเบิ่งแล้วมันได้แล้ว อันนี้เอาไว้เนาะ เนาะเบิดแล้ว